สวัสดีค่ะ วันนี้พามารู้จักกับสนเกรวิเลียค่ะ ก็เป็นไม้นำเข้าจากออสเตรเลียนะคะ มาอยู่ในประเทศไทยก็ราว 40 กว่าปีแล้วนะคะ ก็ด้วยสภาพอากาศที่คล้ายกันกับบ้านเรานะคะ ก็ไม่ต้องปรับตัวเลย แล้วก็เป็นต้นไม้ที่โตเร็วด้วย ทนแล้งได้ดีนะคะ เป็นไม้ที่ชื่นชอบของนักสะสมนะคะ ก็จะมีพันธุ์ดอกสีชมพูลองจอน พันธุ์ดอกสีเหลืองฮันนี่เจม พันธุ์ดอกสีขาวมูนไลท์ เสน่ห์ที่ทำให้เป็นที่นิยมก็เพราะว่ามีความพลิ้วไหว แล้วก็ลำต้นนี้จะเป็นทรงพุ่มที่ต่างกันไปทั้งสูง แล้วก็เป็นพุ่ม ไม่แข็งเหมือนกับไม้อื่น แล้วก็ฟอร์มก็แตกต่าง สีก็มีให้เลือกเยอะ ใบจะเป็นสีน้ำเงินจนไปเกือบถึงสีขาว ดอกจะมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ออกเป็นช่อ ดอกทั้งปีครั้งละหลายช่อ กระจายทั่วต้น นานนับเดือนเลยค่ะ ก็จะออกคล้ายๆกับเป็นแมงมุมหรือว่าขนนก บางทีก็เรียก Spider flower หรือว่า Feather flower ค่ะ เป็นไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่ายนะคะ ชอบแดดจัดเต็มวันอยู่กลางแจ้ง ไม่ต้องการการดูแลพิเศษใดๆนะคะ ใครที่สนใจสำหรับการ ปลูกมือใหม่ก็แนะนำเป็นต้นที่สูงประมาณ 1 ฟุตถึง 1 เมตรนะคะ พอเลี้ยงไปเรื่อยๆประมาณ 2-3 ปีก็จะสูงท่วมหัวนะคะ ถ้าเกิดลงดินไปแล้วรากก็จะแข็งแรงมากด้วย สำหรับสีชมพูนี้ก็อยู่เมืองไทยมานานแล้วก็ราคาก็เบาลงนะคะ ต่างจากสีม่วง สีขาว หรือว่าสีเหลืองนะคะ ลองเลือกหามาปลูกกันดูค่ะ ถ้าชอบนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ